โอ้ยลงเฮ้ยลงเฮ้ย โอ้ยลงเฮ้ย ลงเฮ้ย เจอ บอกครูเด้อ ไปอยู่บ่ เป็นไปอยู่บ่แบบนี้นะ โอ้ยลงเฮ้ยลงเฮ้ย โอ้ยลงเฮ้ย ลงเฮ้ย โอ้ย โอ้แดงหมด เนาะ พ่อโรงเรียนเสือ บอกครูเด้อ ไปอยู่บ่ เป็นไปอยู่บ่แบบนี้นะ
วันนั้นนะครับขี่รถมาจะไปโรงเรียนนะครับทางมันก็เละนะครับ ขี่ มา ก็ มันมีรถสวนมาแล้วก็เลยหักหลบก็เลยแฉบล้มลงไปนะครับ
เรามากี่คน
มา5 คนครับ
เสื้อแดงหมดเลย
เสื้อแดงหมดเลยครับ
เบรกรถก็หักครับ
หลายรอบครับที่ นี้ไม่ใช่แค่รอบ
ที่รถล้มเสร็จเรากลับไปถึงเรายังไปโรงเรียนต่อ
ครับ
ไปโรงเรียนต่อแล้วทีนี้ไปทำไง
ไป อาบน้ำบ้านเพื่อนครับอยู่บ้าน
โอ้ยลงเฮ้ย ลงเฮ้ย เนาะ